วันนี้ก็จบงานครับ สำหรับรถดำครับ เหลืออยู่ตรงนี้ครับ เหลือไม่กี่เที่ยวครับประมาณ ห้าสิบหกสิบเที่ยวก็เสร็จครับ แล้วก็เป็นส่วนของงานแมคโครครับ สวัสดีครับ ต้อนรับนะครับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งนะครับ อยู่กับทีมงานของเราครับ ใช้เจ้าโกเบโก้ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับกับ แคท สามหนึ่งสอง ดี ครับ ทำหน้าที่ตักดินใส่ดำนะ แล้วก็ส่วนอีกคันนึงครับอยู่ข้างบนครับ ทำหน้าที่รับดิน วันหนึ่งก็ สองร้อยเที่ยวครับวันหนึ่ง รถดำวิ่งห้าคันครับ คันละสี่สิบกว่าเที่ยวครับต่อวัน เที่ยวละห้าสิบบาทครับ ล็อกของเราตรงนี้ก็วันนี้ก็น่าจะเสร็จงานครับตรงนี้ครับมาถึงตรงนี้แล้วครับแนว slope เป็น คันคูนะตรงนี้ครับ ก็เสร็จงานครับ รถดำนี่ ถอยเข้าหาแมคโครคันไหนก็ได้นะครับ ฝั่งข้างหลังครับเป็นของกรมชลประทานครับ นี่ครับแนว slope เนี่ยมาถึงแนวนี้นะแนว slope ก็เสร็จแล้วครับ ตอนนี้น้ำก็ขึ้นเยอะแล้วครับ หลังจากที่ฝนตกสองวัน นี่นะหกล้อมีแต่คัน สวยๆนะ ขอเวลาอีกวันเดียวครับสำหรับรถดำนะวันนี้ก็น่าจะเสร็จครับ กลัวแต่ฝนตกมาก่อนครับ ยิงเขาข่าวว่าพายุจะเข้า วันสองวันเนี่ยพายุจะเข้าครับ ก็กำลังเร่งงานครับ อ่ะ อ่ะเจ้าโกเบเต็มแล้วครับ ใส่ดินก็ประมาณนี้ครับ เที่ยวละห้าสิบบาท วิ่งไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรครับทางแน่นครับ ทางแน่นเราก็สามารถแบกได้นะไม่ต้อง ไม่ต้องเหยียบแรงนะโอ้ออกนิ่มๆเลยครับ สำหรับหกล้อนะ น้ำมันสองร้อยลิตร แมคโครก็ได้ประมาณสองวันครึ่งครับ รถดำก็ เข้ามาเรื่อยๆครับ ความลึก ความลึกในการขุดครับก็ประมาณสามเมตรครับ อันนี้ล็อกที่สองของเรานะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ล็อกสำหรับล็อกที่สองนะวันนี้เข้าวันที่ห้านะครับก็น่าจะ เก็บงานครับก็อีกวันหนึ่ง โอ้เสียงกระหึ่มครับไม่ว่าจะเป็นสิบล้อแมคโคร ฝั่งข้างหลังครับมีทั้งทีมงานสิบล้อแล้วก็หกล้อครับ ถือว่าคู่ฟัดคู่เหวี่ยงเลยครับสำหรับ เจ้าโกเบหนึ่งร้อยสี่สิบครับกับแคทสามหนึ่งสองดีครับ ขนาดปุ้งกีก็เท่ากันครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรเท่ากัน แต่รู้สึกว่า เจ้าแคท จะเปลืองน้ำมันกว่าโกเบหน่อยนึงครับ กินเยอะกว่าหน่อยนึง อ่ะ ฝั่งโกเบเต็มแล้วครับ อ่ะฝั่งแคทก็เต็มครับ โอ้ รู้สึกว่าคันนี้จะแรงน้อยน้อยกว่าเพื่อนครับ ร้อยห้าสิบแรงม้าครับ สำหรับเจ้าฮีโน่คันนี้ นี่คันนี้แรงน้อยกว่าเพื่อนครับ คันอื่นมีแต่สองสิบสองสี่ครับ อ่ะ จอดรอแล้วฝั่งนู้น มาส่งท้ายกับคันนี้ครับ เจ โอ แปด อี ครับสองร้อยสี่สิบแรงม้า ฮีโนเมกาห้าร้อยครับ ส่วนมากวิ่งงานหนองนี่ต้องแรงม้าเยอะๆครับ งานหน้าฝนครับ แรงม้าน้อยๆนี่โอ้ลำบากครับ อ่ะมาอีกคันครับ ฮีโน่สองร้อยสิบ นาวิกเตอร์ครับ วันนี้ก็น่าจะ เสร็จงานสำหรับรถดำนะ ส่วนแมคโครก็ขอเวลาเก็บงานอีกวันหนึ่งครับ แล้วก็ส่งงาน อ่ะเรียบร้อยครับโอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจอจอบดัมซิ่งไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาท่านผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ